เฮ้ย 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 อย่าขึ้นฟันเยอะได้แล้ว แต่ขับไม่แล้วนี่วันหนึ่งแล้ว
เหยื่อสวยๆ
ช่วยถ่วงให้ทีเว้ย เฮ้ย อะไรวะ ถ่วงข้างนู้น ไม่ใช่ถ่วงข้างนี้
ปิด ตัวอะไรล่ะครับเนี่ย หนักๆ หนืดๆ สีทอง โอ้โอ้ กลืนเลยนี่หว่า มันหลาว มันหลาว โอ้ งานแถวนี่หว่า แบบนี้งานแถวครับ สองตาติดๆ กันเลยครับ ตามะไซส์สวยด้วยครับ ไซส์สวย ไซส์สวย
อามายักษ์พี่นะ
ไอ้นี่ก็แย่ได้นี่ลงมานี่
มึงอะรอดแล้ว
อะไรเจ้า
อาเซียน มึงอะรอดแล้ว ไอ้ปากมงโด อาเซียน
สีทองครับ
ร้อยหนึ่ง พวกปลามง ปลามง
น้องสีทองครับ
เอา 100 ครับ 100 เอา
สวยงาม
เอาไว้ เฮ้ย เบาๆ เบา เอา
สวยแท้
หลุดพอดีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย จริงเหรอ
หลุดพอดีแล้ว
อุ้ย
ไม้ นกไม้ นกไม้
หลุดพอดีเลยครับท่านผู้ชมครับ
ได้แล้ว นกไม้ ติดกันไม้ด้วย
โอ้
มันหลุดพอดีเลยนะ
ฝีมือครับ ฝีมือครับ ตัวเล็กฝีมือจัง หลุดพอดีเลยครับผม โอ้โห เฉียดฉิวมากเลยเนาะ ไหนดูตาที่ติดดิ ไหนดูตาที่ติดเมื่อกี้ดิ
นี่ไงครับ
เฮ้ย ทำไมหลุดง่ายจังวะ
ปลายปิ้น
โอ้
โอ้ ปลายลิเยครับ
เกี่ยวไม่เข้านี่หว่า เบ็ดเกี่ยวไม่เข้า
ใช่ครับ เบ็ดเกี่ยวไม่เข้าเลยครับ
ทะเลสวยมากครับวันนี้ครับผม
ไป
เหยื่อเรายังเหลือเลยครับท่านผู้ชม
ข้างหน้าอยู่ตัว
อะไรนะ
น้องตามมาครับมาแล้วครับ
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ ใสสวยอ่ะ เฮ้ยติดนิดเดียวด้วยอ่ะ
อ๋อมาแข่งครับ
อ๋อ
ไอ้คลองเว้ย
เฮ้ยมีอะไรวะ มีอะไร
อินซีเชิงไหมวะ
ปลาใหญ่นะเว้ย
อินซีเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่
เกามันครับเกามัน
เอามัน
มาแล้วพวก
ของพรีเมียมว่ะของพรีเมียม โอ้ย ของพรีเมียมครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ไหนยกดูสิหนู
เดี๋ยว
ให้มัน ยกทั้งเม็ดเลย ไหนดูดิ อุ้ยสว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 ย สวยมากสวยมาก เฮ้ยสีเทาๆไอ้หนูไอ้หนูสีเทา
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ย
ๆสีเทาๆว่ะ
น้องตามมาก่อนครับเนี่ย น้องตามมา
เฮ้ยตามะเหรอ
ตามมา
โอ
โอ้้ไปเปลี่ยนดอก
ตาลายแล้วเฮ้ยระวังนะเว้ย หลุดได้นะเว้ย
ไหวชิวครับ
ไอ้ยา เสียรักเลย
ถึงทุนอีกแล้วครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชม พ่อ
ด้วยได้ตัว
พา <coughs> มาคูด้าดำ โถ่ยกลืน <coughs> เหมือนว่าจะมีของนะครับ <laughs> ไส้ลอยๆ เยื่อเคลอะหมากแต่วะ ท่านนะมาเข้ามาเลย สีไหมไม่รู้
เตีย
ไม่น่าใช่
มัน
น้องสีทอง อ่ะ เขียวสลับปัดชัยโยเลย
ดูมากันแล้วนะ ปลานี่มันดูมาขึ้นไปเลยนะ นี่ปลาชนนะ
ของใหญ่แน่นอน ของใหญ่แน่นอน ผ่าไส้ออกจากตำแหน่งแบบนี้ต้องของใหญ่
ใส่ที่มาที่
ของใหญ่แน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมันวะ เอาก้อนกันนะ มา เอาก่อน เอาข้างหน้าก่อน
ขอโทษ เดี๋ยวผมไหม เอ้ยฉันอยากเอ้ย ได้ตัก
บาคูด้ายักษ์เลย อ่ะ ยักษ์ออกไปห่างๆเบ็ด บาคูด้ายักษ์
ขอไง
ไม่ได้หรอก คงมันจะพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
โอเค เดี๋ยวผมขอไง
อ่ะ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  อ่ะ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 
โอ้ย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 
ถือ
โอ้ยกลาง
อะไร
คนเป็นไง
อ๋อ มึงไม่ หน่อเอ้ย
ไม่
ไม่แล้วกูจับลุด
เรามาแล้ว มาให้ เซิร์ฟ
กูจับข้อลุดมือ
เอาไปนะเอานี่ไง
อ่ะแกก่อน
จะพ่อรุ่นมือไหม
หรือว่าดามข้อมันอย่างอีกอ่ะ กูเลยเศร้าลุดมือ
บอลหรือตาดะบอลเลย
อ่านข้าวกับงานข้าว ไม่รู้ปลาไรหยุบหยาบหยุบหยาบอยู่ข้างหลังกับท่านผู้ชม ดูท่าทางแล้วไม่เล็กอ่ะ ไม่เล็กไม่เล็ก เดี๋ยวกติที่อยู่กันแหละเหลืองมันนะ อ่ะทุบตีตาน อันมาแล้วนั้น เห็นยัง
ปวดเรียม
ของพรีเมียมเลยทาไรอ่ะ มายกมา
กำลังปะเก้ากำลังปะเก้า
อันนี้เกาเลย
ไอ้เกิน
เกาเกลือน
ไม่น่าน้ำก็เลยเขาเรียกคนนี้
ขึ้นเห็นนาของพรีเมียมมั่งแคนได้ สายลอยๆครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วเห็นหางมาแล้ว เห็นหางเจ้าแล้ว
ผมคอยมั้ง
คอ
ผมคอนะ
ข้าเห็นหางเจ้าแล้ว
ขอได้นะไม่เดี๋ยวผมขอ
เจ้าคือบาคูด้าใช่ไหม ทำได้ไหมอ่ะ เอา มา ไป
ได้ไหมพี่นะ
ได้ ถ้าว่ามันดุกูไม่ให้แต่ว่า บาคูด้า เอ๋ นี่มันคืออะไร มัน กูใจไม่ดีเลย
ไปเลี้ยง
กูใจไม่ดีเลยคันมาปันนี้ เรียบร้อยแล้วแหละตรงนี้ไปแต่แล้ว
ไปแล้ว
น่าจะเป็นตาเนี้ย
ปวดราก นะ ปวดรากได้นะ
ไม่แน่ ของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วครับข้างหน้าของใหญ่แล้ว ดึงลักษณะนี้ไม่เล็กแน่นอน น่าว่าเป็นปลาช้อน
เดี๋ยวผมขอ
ถ้าสัมผัสความคุ้นเคยนะ เหมือนว่าที่เป็นปลาช้อน
ไปรัก
เอาแล้วปิดแล้วกู
มัน
ปิดแล้วแล้ว
ตายแล้ว
ปิดโยโย่ เฮ้ย พลาดไม่ได้
โอน มันไอ
นี่มันไม่ดุตาดุแต่จะไม่หมอภัยทำหน้าที่
ระวัง
ก็ว่าพลาดทีเดียวนี่ทำให้
ระวังเนี่ยระวังนะระวังมีผลด้วยนะระวังนี่
ไม่ข้อไม่คมเลยต้องรับต่างซ่องนั้น เอาปลายมีไอ้ปลายหินทู่ๆกัน
เราก็ไม่เนี่ย
ข้าวปลาอะไรไม่รู้
ธรรมะได้เหรอ
ไม่น่าจะใช้ น่าเป็นของพรีเมียมนะ
ต้องนะ
เออ ต้องเป็นของพรีเมียม มันต้องเป็นของพรีเมียมอย่างเดียว ลายตอก
เอาไปเช็ดมาก่อนเลย
เสร็จเรียบร้อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก็บไปก่อน